สวัสดีสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนทุกคนโหลดเกม MIR 4นะทุกคน โหลดในแบบเล่น3จอนะทุกคนเล่นแบบฟาร์มพร้อมกัน3จอแบบและเก็บคิตตันเก็บ เหรียญอะไรอะไรพร้อมกัน3จอเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อันนี้ไว้ให้นะทุกคนทิ้งลิงก์ โหลดหน้าเว็บอันนี้ไว้ให้ทุกคนก็เนี่ยเลื่อนลงมาก็ กดตรง Windows ตรงเนี้ยโหลด แล้วก็กดของ Steam ด้วยนะทุกคนโหลดของ Steam ด้วยอีกอันหนึ่งหรือทุกคนเล่นในโทรศัพท์ก็ถ้ามีหลายเครื่องก็ กดใน Play Store หรือ App Store นะทุกคน ก็ กดอันนี้ก็โหลดไปก็กด save แล้วก็ติดตั้ง ของ Steam ก็ ไปโหลด Steam แล้วทุกคนก็กดมันเป็นเกมฟรีทุกคนใน Steam ก็ กดโหลดเลย พอโหลดแล้วทุกคนจะได้ตัวเกมอันนี้มานะทุกคน อันนี้ไม่ใช่ของ Steam นะทุกคนอันนี้อีกของอันนึงของตัวเกมหลัก แล้วก็ของ Steam อีกอันหนึ่งก็อันนี้ ของ Steam ทุกคนก็กดเข้าเลยจะเข้าไหนก่อนก็ได้เหมือนกันทุกคน ก็กดอันนี้เลย มันมี1กับ2ทุกคนก็ กด2อันเลยนะ มันจะได้3จอเลยเล่นอย่างเงี้ย แล้วทุกคนก็ต้องมีหลายรหัสหน่อยนะทุกคนมีสัก3รหัสอ่ะก็แบบ รหัสเฟซอันหนึ่งรหัส Google อีก2อัน อะไรอย่างเงี้ย รอมันโหลดนิดนึงผมเปิดหลายจอรอหน่อย ทุกคนก็ย่อหน้าต่างให้มันเล็กลง เหมาะกับการฟาร์มของ ช้าหน่อยทุกคนผมเปิดหลายจอ เฮ้ยช้าไปแล้ว ทุกคนก็ย่อหน้าต่างทุกอันเลย ทุกคนก็ดูอย่างนี้นะทุกคนว่าไหนของ Steam มาไหนของรหัสไหนของรหัสไหนมันจะมีเนี่ย มี L4 G มันจะมี0มี1อันนี้ก็จะเป็น2นะทุกคน0ก็จะเป็นของ Steam 1ก็จะเป็นของอันเนี้ยอันแรก2ก็อันนี้ เนี่ยก็ฟาร์มเวลมานะทุกคนทั้งวันน่ะนั่งแบบ ไม่เปลืองไฟไม่เปลืองไฟบ้านฟรีอะทำเงี้ย แล้วก็เข้าเลยแต่ของ Steam ผมจะเล่นอีกเล่นคนละเซิร์ฟกับ2อันนี้นะเพราะว่า ผมมารู้ที่หลังว่ามันทำได้ไงเลยเซิร์ฟอันนี้มันเต็มมันไม่ทัน จบเลยอดเล่นด้วยกันเลย นี่ผมก็เล่นมาสักพักละ2วันเวล23ของ Steam อันนี้เล่นมาก่อนก็เวล25เล่นมาก่อนแป๊บนึง กดเข้าไปเลย ทุกคนก็แบบ อยู่บ้านหาตังค์เนี้ยแบบ มันเป็นเกมที่หาตังค์ได้ทุกคนแล้วก็มันเป็นอารมณ์เหมือนบิตคอยน์ทุกคนแต่มันเป็น ชื่ออะไรเนี่ยผมก็ลืมละ ทุกคนก็ต้องเก็บคิตตันอะแต่ต้องเวล40ก่อนนะทุกคน ผมก็เลยมาแบบหาวิธีนี้แนะนำคนทุกคนเนี่ย ก็ได้แบบฟาร์มเวลแบบไม่เปลืองไฟบ้านไม่เปลืองเน็ตบ้านฟรี นั่งแต่ทุกคนต้องสนุกกับเกมด้วยนะไม่ใช่แบบ คิดมาแบบ จะมาฟาร์มเอาเงินอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นทุกคนก็แบบคงแป๊บเดียวเบื่อ มันคงไม่สนุก ผมเอาให้เลย ประมาณเวล15ทุกคนเลิกเล่นถ้าเล่นมาเพราะคิดว่า จะมาเอาเงินกับเกมนี้ ทุกคนต้องคิดว่า เกมนี้มันสนุกเล่นกับเพื่อนหรืออะไรยังไงต้องหาเพื่อนเล่นด้วยทุกคน จะได้ไม่เบื่อแต่จะเติมอะไรนั้นก็แล้วแต่ทุกคน ก็แบบ กดเนี่ยให้มันเดิน ตามภารกิจเนี่ยอันเนี้ยเห็นไหมทุกคนเนี่ย ตัวเนี้ย มันอยู่ด้วยกันเนี่ย เห็นไหมทุกคน2เซิร์ฟเนี่ยจะอยู่ด้วยกัน2รหัสแต่ส่วนอันเนี้ย มันจะไปอยู่เซิร์ฟอื่น เพราะว่ามันเต็ม น่าเศร้า ส่วนเสียงผมไม่ได้เปิดเสียงไว้นะเฮ้ยอันนี้จะตายโอ้โหไม่ทันลืมดูจะได้เปิดเสียงเลย แต่ส่วนไหนพอมีแบบเกมเนี่ยมันไม่ได้เปิด auto ได้ตลอดนะทุกคนนะถ้ากดเนี้ย บางด่าน มันก็ยากมาก ผมจะเล่นให้ดูด่านนึงแล้วกันด่านนี้น่าจะยากอยู่ เอาซะตายเลย ผมก็แนะนำเกมนี้แบบ ให้ใช้ skill เสร็จหนีนะทุกคน แล้วก็รอ skill cooldown แล้วค่อยกลับมาบวกใหม่ เพราะว่าเกมนี้ผมว่ายืนตีโง่ๆอ่ะ โดนศัตรูแบบตีฟรีอ่ะดูดิมันเยอะอ่ะ มันตีแล้ว damage มันแรงอ่ะพวกเนี้ย ใช้ skill เสร็จแล้วก็พุ่งหนี โอ้โหดูดิ ทุกคนดูดิผมยังไม่ทำอะไรเลยจะตายแล้วเนี่ย แม่งแรงจริง เนี่ยแล้วก็หาซื้อพวกยาพวกนี้ไว้เยอะๆ โอ้โห ไม่ไหวจะเคลียร์ เยอะโคตรไอ้น้องรัก แม่งยังไม่ทันเปิดเสียงเลยผมปิดเสียงไว้ไงผมเปิด3จอแต่เสียงมันตีกันแบบ มึนอะพูดเลยเสียงตีกันอะ เอ้าเฮ้ยไม่ตีตรงคนเยอะๆล่ะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นวิธีเล่นอีกวิธีหนึ่งก็คือหนีใช้ skill ยืนบวกโง่ๆยังไงก็ไม่รอดทุกคนผมพูดเลย ขนาดกระโดดหนีอย่างนี้บางทียังตายเลยทุกคน โอ้ยเว้ย ตัวท้ายแล้วเว้ยอันนี้น่าจะเป็นบอสใหญ่สุด27ไอ้ผม25ห่างกันนิดเดียว นึกว่าเจ๋งเหรอ อีกอย่างหนึ่งเกมนี้ก็เป็นภาษาไทยอ่ะคือแบบดีเวอร์ เวลาทำภารกิจอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นภาษาอังกฤษ บางทีผมก็แปลไม่ค่อยออกงงเป็นภาษาไทยนี่ง่าย easy และส่วนแบบ ถ้ามีของอะไรมาอย่างเงี้ยได้ของอะไรมาทุกคนก็กดตรงเนี้ย มันจะแบบ บอกอ่ะเอ้ยคุณได้รางวัลนะของเสร็จแล้วนะอะไรเงี้ย เนี่ยทุกคนก็แบบ ทำ อันนึงผมหาวิธีเปิดเสียงแป๊บ ทุกคนฟังเสียงด้วย เกม อยู่ไหนวะเป้าหมายแจ้งเตือน สภาพเสียงนี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดังไปดังไปดังไป อันนี้ผมไม่ได้ใส่หูฟังไงไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเสียงตัวเกมจากไมค์ผมด้วยไหมเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวผมปิดลำโพงผมเลยทุกคนจะได้ยินเสียงเกมนี้อยู่นะ แต่ผมไม่ได้ยินเพราะผมปิดผมไม่ได้ใส่หูฟังไง
우와.
응, 그래.
저 먼저 가요.
이은아, 우 린 우마기 궁 으로.
อันเนี้ยพวกเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ผมก็แล้วแต่ทุกคนถ้าอยากถ้าเสพเนื้อเรื่องก็ดูก็ได้เพื่อความสนุกในเรื่องเกม
뒤에서 노리는
แต่สำหรับมันไม่ใช่สำหรับผม
알아, 알아. 아, 단검.
ผมมา เพื่อจะมาเก็บเวล เนี่ยส่วน2รหัสเนี่ย ก็ปล่อยเดินเนี่ยอันเนี้ยผมก็เล่นแบบตอนนั้นผมเล่นรหัสเนี่ยเวล10กว่าอันนี้เพิ่งเริ่มเล่นเวล1ผมก็งง
알아 소저의 단검이 맞았 어.
เวลมันตามมาทันได้ไงในเมื่อผมเปิด 3 จอเล่นพร้อมกันอย่างเงี้ย
이은 을 찾아봐 야겠 다.
ตามกันทันเฉยเลย ฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ทุกคนก็คงไม่มีอะไรแล้วผมคงไม่มานั่งเก็บเวลทุกคนดูแล้วล่ะทุกคนคงเบื่อ ผมก็มาสอนวิธีเปิด3จอให้ทุกคนดูแค่นี้แหละแต่ถ้ามีวิธี4จอหรืออะไรยังไงถ้าผมไม่รู้ทุกคนบอกได้ก็ บอกผมด้วยนะครับ ผมจะได้เปิด4จอฟาร์มยาวๆเลยทีเนี้ย ก็ ไว้เจอกัน part หน้าทุกคนถ้าอยากให้ผมทำเกมอะไร หรือยังไงให้ผมซื้อเกมอะไรก็บอกนะทุกคน ไว้เจอกัน บ๊ายบาย